โอเคฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกบล็อกอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมา รีวิวเจ้า ก่อนล่าที่จะเป็นพี่หมูนะ นี่ถ้าใครยังไม่เห็น เจ้าทันจิโร่ของเรา นี่ เนาะ สามารถย้อนไปดูคลิปหลังได้เนาะ นี่ก็ตั้งก่อนเลย โอเค คลิปนี้จะเป็นของพี่หมูนะ เอ๊ะ พี่หมูเราอยู่นี่ พี่หมูของเราอยู่นี่ นี่ร่างของพี่หมู เรามาแกะกันเลย ก็เหมือนเดิม มีแค่เนี้ย แล้วก็หัว นี่ นี่ ไม่ห่างกันไกลอีกแล้ว จอเลยทุกคน จอไหนกันดี ผมจะจอไหนกันดี อันนี้ จอนี้ก่อน ดึงขึ้นไปเลย ดึงขึ้นไป กันไกลลาโลกก่อน บ๊ายบาย โอเคฮะเราแกะตรงตัวกันเลย เอาฐานก่อนดีกว่า เฮ้ย คราวนี้มาเป็น อะไรครับเนี่ย มีสองอันเลย โอ้ มีสองอันเลย เนี่ยดูดิ มันคืออะไร เนี่ยคุณผู้ชมมันคืออะไรครับเนี่ย เอ๊ะแล้วก็แกะตัวก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาประกอบทีเดียว ง่ายๆ สบาย หารูไม่เจอ ฉีก นี่ นี่ฮะแล้วก็หัว ก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ แล้วก็ถอยลงมาหน่อย นี่ นี่คือ นี่ นี่ ง่ายจัง ล่างก่อนพี่หมู มีรองเท้าด้วย โอ้โห น่าจะเป็นรองเท้าตาช้างดาวนะเนี่ย นี่ ทำประกอบตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้นะ ตรงไหนนะ เออ ตรงนี้ ตรงนี้ หาที่ประกอบก่อน ใช้ด้านนี้เปล่า เฮ้ย ด้านนี้ ด้านนี้ โอ้โห ติดยากสุด นี่ ข้างหนึ่งนะฮะ มาดูต่อ ทิ้งถุงไป นี่ ตั้งก่อนเลย ตั้งก่อนเลย ตั้งได้แล้วนะ แล้วผมตั้งจุดสอบว่า โอ้ ตั้งถูกบ้างมา ด่วน แล้วโอเค กินข้างทันจิโร่เลย ดูดิ ไม่ได้แย่ ก็เทียบกับ แต่มันมีชิ้นส่วนของตรงนี้ ซึ่งมันประกอบยาก เพราะว่าน่าจะติดฝั่งนี้แหละ ลองดูติดไหม เอา สูง ดูดิ เป็นตรง ดูดิ โคตรยาก เห็นไหม แป๊บเดียวก็ร่วง นี่เราต้องติดด้านนี้แหละ นี่ เนี่ยแต่มันแป๊บเดียวมันก็ร่วง ข้อดีคือมันเท่นะ เท่จริง แต่ผมชอบทันจิโร่มากกว่า ตั้ง แล้วมันก็ตั้งยากด้วย นี่ มันจะเป็นนักสายก้มหน้าอย่างงี้ส่วนทันจิโร่ก็จะยืน อย่างเดียวไม่รู้ยืน เดียว ไม่เชื่อดู เราไปดูรายละเอียดของตัวนี้กันเลย มันชอบร่วงตลอดเลยอ่ะเจอข้อเสียหนึ่งแหละ ข้อเสียอย่างแรกก็คือ ไอ้โมเดลเนี่ยมันประกอบไม่ค่อยแน่น ก็เก็บรายละเอียดถือว่าดีนะ แต่ข้อเสียคือตรงนี้เห็นไหมรุดแหละ โดนนิดนึงไม่ได้ ผมบอกเลยท่านผู้ชมโดนนิดนึงไม่ได้จริง แล้วมันมาติดอยู่ตรงนี้ เขาเอาช่องเสียบมาใช้ตรงนี้ โอเคตั้งเลย นี่ ไป เราไปดูภาพมุมสวยกันเถอะ วิ
Counting up these racks, money so long. I told her goodbye, had to float off. I can't take no L, can't take no loss. She get cut off. Told her so long, so long, told her so long. Had to leave that girl alone, she get so lost. I got money on me now, had to count up. Had to run it up, huh? Had to get up. So long, told her so long. Had to leave that girl alone, she get so lost. I got money on me now, had to count up. Had to run it up, huh? Had to get up. Do you know right from left?